สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง Master Game Channel วันนี้ที่แปลกใจนะว่าทำไมผมมาเล่นแบบนี้โอเคคือตรงๆนะต้องขอบคุณสำหรับ38ผู้ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้เราจะมาฉลองโดยเล่นแมป ไอ้นี่นะครับนี่สไลเดอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้เลย เราไม่ค่อยได้เล่นกันมานานเลยเนาะ Roblox เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น เป็นการขอโทษนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกสไลเดอร์กันก่อนเลย <coughs> อุ๊ยผมอยากเล่นนี้ กดต้องรอให้สีเขียวปุ่มสีเขียวกดก่อนนะครับ โอเคคลิกมันก็จะบอกคลิก อ๋อเราต้องใช้มือจิ้มนะทุกคนในโทรศัพท์ <coughs> อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อู้ แมปนี้ก็สร้างมานานแล้วนะทุกคนโอเค เรามาลองเล่นกันอีกทีอาจจะมีอะไรใหม่ๆสนุกๆก็ได้นะ <coughs> เดี๋ยวตรงนั้นอะไรหรอเดี๋ยวไปดูกันทุกคนวันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ครบสไลเดอร์นะต้องขออภัยด้วย แต่แค่พามาเล่นกันเฉยๆ <coughs> อ๋ออันนี้ต้องใช้ Robux นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาลองด้วยสีฟ้ากันเลยเพื่อไปลงสักด้วย ไป อันดับแรกเราขึ้นบันไดแล้วทุกคน <coughs> วันนี้เราจะมาฉลองให้กับมันๆเลยทุกคน <coughs> อ๋อเจอแล้วนี่ไงมาทางนี้นะทุกคน ทางนั้นมันทางเก่า ที่เราไปกันตอนแรก นี่ขอไปด้วยสิโอ้โกก็จะชัด <coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหมีคนลงไปแล้วนั่นน่ะ ต้องใช้มือจิ้มเหมือนเดิมนะ เฮ้ยโกกันนี่ว่าเพื่อนสาวคนนี้ทุกคนใช่ไหม เราขึ้นมาก่อนกับมันอีก อ้าวบักบักบัก เดี๋ยว อ้าว
บักบักเตอร์ไฟ
โอ้ยตะกี้เสียงน้องผมนะต้องขออภัยด้วย <coughs> โอเคก็จะเป็นสักประมาณนี้นะ โอ้ เดี๋ยวผมจะสำรวจแถวๆสักนะ แต่ผมดูก่อน แต่ทุกคนอยากเจอสักจริงที่มันใหญ่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นนะร้านน้ำนะเขาก็แจกฟรีอ้าวคนนี้ตายได้ไงฆ่าตัวตายหรือเปล่า นี่สักของจริงก็จะผมก็จะพาไปดูเลยนะแถบนี้ก็จะมีพวกสไลเดอร์ให้เล่นนะ <coughs> เป็นตรีมป่าเลยทุกคน ดื่มน้ำสับปะรดสักจิบหนึ่งมีเพื่อนพาไปด้วย <coughs> จะเข้ามาในนี้เลย <coughs> นี่ไงทุกคนของจริง <coughs> โอเค ลงเลยทุกคน นี่เก็บเป็นใครเนี่ยเอาน้ำลงมากินได้ไงเขาสั่งอยู่5ไม่ใช่หรอ เอาโทษที ก็ฉันหิวอยากเล่นดูนี่ ถ้านายอยากกินนายก็เล่นให้มันเสร็จไปก่อนสิเขาไปกิน ก็จริงนะ นอนจิบก็ได้ อร่อย <coughs> ฉลองไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปแอดนะครับสำหรับใครที่อยากแอดผมเป็นเพื่อนเนี่ยเดี๋ยว ชื่อผมจะอยู่ใต้ลิงก์เลยนะครับ เป็นเว็บเลย โอเค ให้ทุกคนไปขอกันพอขอเสร็จให้เราเข้า YouTube นะครับ เข้า YouTube แล้วก็ไปคอมเมนต์ใส่นะครับว่า ผมขอคุณเป็นเพื่อนแล้วคุณมาเข้าไปแอดด้วย แล้วก็พร้อมบอกชื่อ Roblox นะครับ เบาๆหน่อยละ โยกเบาๆโยกเบาๆหน่อย โอเคนะครับ ขออภัยด้วยเสียงน้องผม <coughs> โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับการขอผมเป็นเพื่อน จะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์สีแดงกัน ไป <coughs> ถึงอันนี้จะโอ้ยังไม่ได้ทำตัวเลย <coughs> โหอันนั้นมันไดอะไรอะสไลเดอร์เพียบเลยทุกคน ตึ๊บตึ๊บ หนูอยากเล่นสีส้มว่าสีส้มอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว อ้าวหลงทาง มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ตรงที่เราเกิดปะ น่าจะตรงที่เราเกิดทุกคนทำไมเราไม่ลงมาตรงนี้ตั้งแต่แรกวะทุกคนใช่ไหม ผมโคตรโง่เลย <coughs> นี่ไงสีส้มอันนั้นนะครับ ที่มันขึ้นเป็นลิฟต์นะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามผมกันด้วยนะ นี่สีส้มอันนี้นะครับ เขาก็จะเข้าไปแบบนี้แล้วเขาก็จะปล่อยตัวลงนี่ไงแบบนี้อย่างเพื่อนนะครับ โอ้ยอดเลย ฝากไว้ก่อนละเจ้า แกอย่านะมาเย่ ผมกดก่อนมัน อู้นี่มันก็จะปล่อยตัวมันแบบนี้นะโอ้โห เห็นไหม อันนี้ร้านฟรีปะ ผมอยากเห็นร้านฟรีบ้างอะ โอ้ร้านไม่ฟรีทุกคน โอ้ ให้พวกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติดตามให้ช่องทุกช่องคลิปเลยนะ ไลค์เยี่ยมนะครับ เพื่อนำเนินการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ลาไปก่อน